สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้นี่แม่ม่านพาพี่น้องมากิน
สวัสดีครับ
ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ น้ำยาป่าตีนไก่พี่น้อง เอา เริ่มกันเลยค่ะมื้อนี้เอาป้าถือให้หนูก่อนคอยสิโซ่เสร็จพี่น้อง เส้นรอบนี้เป็นเส้นใหญ่อวบนะคะ เห็นว่าพี่น้อง
เส้นใหญ่อวบ
เส้นอวบใหญ่ <laughs> เห็นไหม
เออ
เด้งเหนียวนุ่มแต่ว่าการต้มเนี่ยจะต้มโดนกว่าเส้นรอบเก่าด้วยค่ะพี่น้องจ๋ารอบเก่าเนี่ยใช้เวลา 4-5 นาทีใช่ไหมคะ เส้นอวบใหญ่เนี่ยพิเศษนะคะเหนียวนุ่มแป้งสดนะคะจะใช้เวลาในการต้ม 6-7 นาทีได้พี่น้องน้ำเดือดจัดแล้วก็เอาเส้นลงนะคะ 6-7 นาทีอีหล่าล่องมาแล้ว7 นาทีพอดีเป๊ะเลยค่ะแล้วก็มาล้างซาวน้ำนะคะ เนี่ยล้างซาวน้ำพี่น้องก็สิได้แบบนี้เลยค่ะเห็นบ่อันเนี้ย
แบบนี้เลย
เห็นไหมมันเด้งทิ้งตัวไว้แป๊บนึงล้างซาวน้ำแล้วทิ้งตัวไว้ไม่สิเกาะโตกันเด้งสีเลยค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าถ้าใครชอบเส้นขนาดกลางเล็กแบบเดิมนะคะพี่น้องจ๋าก็ยังมีอยู่นะคะพี่น้องเอา อันนี้พริกแกงน้ำยา ปลาตะวาล่ะใส่กะทิด้วยพี่น้องล่ะมากินกะทิ ตีนไก่อู้ นี่
โอ้โห
เส้นใส่หลายเขาจะกินหมดเปล่า
โอ้โห
นี่ เห็ดใหม่ๆห่อนๆ
ระวังข้างๆมันเปื้อ ข้างๆมันไหลดู
เหรอ
ไม่ที่ตัดกระบวยได้
นี่
มันเลอะข้าง
อ๋อมันเลอะข้าง เนี่ยพี่น้อง เมืองตีนไก่เปื่อยๆตีนไก่ล่ะเอาไปหนึ่งก้อนค่ะพี่น้อง หนึ่งแล้วจึงคอยเอาม่านเฮ็ดเส้นผัดพริกแกงนะคะ เด้อพี่น้องเด้อใครสนใจนะคะพี่น้องจ๋าโปรโมชั่น พริกแกงนะคะ1แพ็ค ขนาด250 กรัมนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ขนมจีนแห้งแป้งสดไม่ใส่สารกันบูด3ห่อนะคะพี่น้องจ๋ารวมส่งแล้วอยู่ที่290 บาทเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า จัดด้วยพี่น้องเด้อ มาจวดกันแบบที่นี่นี่ปื๊ดเส้นไหมพี่น้องอุลัว
โอ้ เต้นเลยไหม
เส้นบักไง ไงตาเหลือกกันไปที่นี่ <laughs> ให้มันรู้ไป
ปาดมันก็ใหญ่จริงไง
อ๋อเส้นรอบนี้พี่น้อง request ว่าขอเส้นแบบอวบอวบใหญ่นะคะ อวบใหญ่
ถูกใจวัยรุ่นเลยอวบใหญ่ตอนนี้ เอาพอก่อน
มากินน้ำกันค่ะนี่เอาตีนไก่ก่อนเลย
อวบใหญ่เป็นไงล่ะ
เปื่อยๆเด้งๆเมืองเวลามันเด้งมันเด้ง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 เวลามันเปื่อยนะมันไม่เด้ง
ลองเส้นอะไรที่ อร่อย
เห็นรอบเนี้ยสำหรับอิหล่านะคะรอบที่แล้วแซ่บกว่า เพราะว่ามันยำเต็มปากเต็มคำนะคะแต่ว่าพี่น้องอาจจะบ่คุ้นชินเพราะว่ามันใช้เวลาในการลวกนานกว่าเส้นแบบเดิมนะคะ เพราะมันเส้นอวบใหญ่อะพี่น้อง
ใช่ มันก็ต้มแบบเดิมไง มันก็ไม่สุกเลย ต้องเปิมเวลาอีกนิดนึง
แบบก็มันเส้นน้อยมันบ่
มันรู้สึกเต็มปากเต็มคำ
คุณเหรอ กระชายไหมหอมหอม ถ้ากินผู้เดียวก็ใส่ซอสตัก แม่บ้านจะกินอะไรบ้าบุ แม่คุ้มกินไข่ซีหน่วยพี่น้องโอ้ ไข่ต้มอ่ะ <laughs> เอามา ระวังพริกนะ
ก่อน ก็มันกลัวระวังพี่ก็กลัวมันกระเด็นดีดตุ๊กตา
มันกระเด็นดอก
วันนี้ปิ๊บ
รับตาตัว เส้นนะ คอยบอกพี่น้องเลยเส้นอุลัว
ไล่ตัวไปเลยเอาโอ้ยนี่มัน
ตักเครื่องไปเอานะ
อะไรวะ
ตัวฝักยาว
มีวิ่งได้ด้วยเอาลงไป ปาน เส้นมันหนีมันก็ร้อยเลย
ผักเอามาโชว์ซื้อ <laughs> ไม่ถามเด้อไอ อันฟันฟ้าพี่น้อง เพื่อนเส้นเพื่อน เป็นไง เนื้อนุ่ม
วันนี้ที่ไอ้นี่ปลูกติดตัง ปลูกติดตังส่งใกล้แมคโครอย่างเดียว รวยเลย <laughs> สาขาหนึ่งมีอยู่ห้าอันห้ากล่อง แป๊บเดียวก็หมดละ
ถึงใจมันเปื่อยเนาะ เปื่อยคือแต่กินง่ายพี่น้อง เพื่อนเส้นอ่ะเห็นไหม เส้นมันอุลัว เต็มปากเต็มคำ
ไอ้ยะมันมีพริกแห้งแถมให้หนึ่งหนึ่งหนึ่งยาวๆร้อยนะ
เอาได้ไหม
กินนะ
อัลฟันฟ้า มีขายในแมคโคร เซ็นทรัลหรือมอ น่าจะ บางสาขาเนาะแมคโครเนาะ
อืม
แล้วแต่มันสิมาลงหรือบ่ลงพี่น้อง
หากินยาก
นั่งลงนั่งลงนั่งโบอ่ะ นั่งตรงนี้ก็ได้ สิไปหาแต่พอ เอาเจ้าคือสูบปาก
เต็มเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งดอก <laughs> แหม
พริกแกงไหม แซ่บ นัว ผู้รัวคักพี่น้องเลย แม่ม่านนี่อิ่มแห้ง ต้ม3กระป๋อง ไข่ซี
จำมาแล้ว ต้มอะไรตามกระป๋อง
ก็มา ก่อนกินไข่2ก่อนเข้ามาห้องทำคลิปอีก1ก่อนไข่กับ4ฟอง มาอิ่มเหมือนมันรู้ไป ตักได้ไหม
ตักได้ แต่มันจะเละซะก่อน
มันสูงมือข่อยดอก
เออหมดตาด แม่นอีหลีปันนี ตาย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  กินไปเลยลอยๆนี่
ขายดีสุดแล้วพี่น้องพริกแกงข้าวปุ้นเนี่ย
โอ้ ช้อปปี้อะขายดีอะนี่ ซื้อกันเยอะแยะ
ครับมันเนาะ น้ำข้นๆ ระวังโดนพริกอีกเด้อ
ไม่เป็นไรเองแค่ดอกเอง
เฮ้ยแต่ที่นั่งไห่เนี่ย เปื่อยดีเนาะ ตีนไก่ร่ำเนี่ย สิอิ่มแล้วพี่น้องเลยบ่เอาเส้นใส่เพิ่ม
กินมันตำซุปเปอร์ ซุปเปอร์ตีนไก่
พริกแกงน้ำยาป่าเป็น พริกแกงปรุงรสสำเร็จรูปนะคะ
ทำง่ายๆอร่อยเหาะ เพราะเราปรุงไปหมดแล้ว
ฝนตกเมดขึ้น เกือบเมดมือ คือบ่มีแดดเลยพี่น้อง มันก็ลิ่นๆเนาะก็ซ้ำว่าเมดมือเนาะเมดขึ้นเมดมือ เลย ครับก็อิ่มแล้ว
โอ้ กินไปกี่ตัววะเนี่ย
เอาเป็นว่า เส้นหอนเกือบห่อนึงอ่ะ ที่ลวกมา ป้ากินคนเดียว
เออ
หนูกินนิดเดียวเองเพราะหนูอิ่มไข่ <laughs> ไม่อิ่มมึงไดทั้งไข่ทั้งนมเลย
มีไก่ก็เอามาใส่เลย
ก็ไปกินมื้อต่อเย็น นะคะพี่น้องจ๋า ใครอยากกินอร่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า พริกแกงนะคะนี่1แพ็ค250 กรัมนะคะปรุงรสสำเร็จรูปแล้วนะคะพี่น้องจ๋านี่ ทำง่ายนะคะ ฉีก เทน้ำผสม ผู้ใดใส่กะทิก็ใส่ไปนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ขนมจีนเส้นใหญ่เส้นอวบนะคะ อวบใหญ่เหนียวนุ่มดีดน้ำนี้แป้งสดไม่ใส่สารกันบูดนะคะ พี่น้องจ๋า ซื้อขนมจีนสามห่อนะคะ พริกแกงหนึ่งห่อนะคะ พี่น้องจ๋า รวมส่งแล้วโอนจ่ายเพียง 290 บาทเท่านั้นด้วยค่ะ พี่น้องจ๋า เอ้า ผู้ใดสนใจก็ทักแชทมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม รีวิวเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า
ครับ